รายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับเด็ก ผลิตขึ้นเพื่อผู้ชมในวัย 6-12 ปี อาจมีภาพ เสียง หรือดนตรีประกอบ ซึ่งใช้เฉพาะในการเรียนการสอนเท่านั้น
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สลามเด็กๆ แล้วก็ผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกับครูอุนะคะ หรือว่าครูอุสนาปานาวานะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นป.1 นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ มาเจอกับครูอุแน่นอนว่าก็ต้องเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองเนาะแต่ก่อนจะไปเข้าบทเรียนกันนะคะครูอุเนี่ยคิดว่าช่วงนี้เนี่ยเด็กๆคงจะได้เห็นหน้าครูอุเกือบ ทุกอาทิตย์เลยนะคะ แล้วก็เห็นว่าอาทิตย์ละหลายครั้งด้วย เนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยเราเจอกันในคาบกิจกรรมด้วยใช่ไหมล่ะคะครูได้เจอหลายๆคนในคาบกิจกรรมทั้งดาวินชีวาดภาพจากคำเลยนะคะ ดังนั้นก็ยินดีมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนที่จะไปทำกิจกรรม มีกิจกรรมให้เด็กๆได้ทำด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ กิจกรรมนี้นะคะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการบริหารหน้า เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการบริหารหน้า โดยครูอุ๊เนี่ยจะมีสติกเกอร์นะคะ หรือว่า emotion เนี่ยให้เด็กๆได้ดู แล้วก็ให้แต่ละคนเนี่ยทำหน้าหรือว่าท่าทางไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วท่าที่1ค่ะ ท่าที่2ท่าที่3และท่าที่4ค่ะ โอเค จบกันไปแล้วค่ะสำหรับคนไหนที่อยากทำอีกนะคะ สามารถกดย้อนกลับไปที่คลิปด้านหน้าได้เลยนะคะ และวันนี้ค่ะ วันนี้เนี่ยครูอู้จะมาแสดงความดีใจกับเด็กๆด้วยนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้เด็กๆได้เรียนจบหน่วยการเรียนรู้ที่1นะคะ จบหน่วยการเรียนรู้ที่1ไปแล้ว วันนี้ครูก็เลยจะมาขอสรุปและก็ทบทวนเนื้อหาทั้งหมดในหน่วยที่1ให้เด็กๆด้วยกันค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่1มีชื่อว่าตัวเราสัตว์และพืชนะคะ หัวข้อที่1เลยค่ะ ตัวเราแน่นอนว่าตัวเราเนี่ยเรารู้จักอยู่แล้วนะคะ ซึ่งตัวเราเนี่ยจะประกอบไปด้วยอวัยวะที่เยอะแยะมากมายเลย รวมถึงมีหลากหลายอวัยวะด้วยนะคะ อวัยวะถูกแบ่งออกเป็น2อย่างก็คืออวัยวะที่อยู่ภายนอก ก็คือสิ่งที่เราสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านั่นเองค่ะแล้วก็อวัยวะที่อยู่ภายในก็คือที่อยู่ในร่างกายของเรา ถ้าในศีรษะอะไรอยู่ภายในเอ่ยก็คือสมอง ในท้องของเราก็จะมีกระเพาะอาหารหรือแม้กระทั่งตรงหน้าอกของเรานะคะ ลองจับดูซิจะมีเสียงเต้นตุบตุบตุบนี่คืออะไรเอ่ย นี่คือหัวใจนั่นเองนะคะครูขอไปพูดถึงอวัยวะภายนอกค่ะ อวัยวะภายนอกได้แก่ตา ตาใช้ในการทำหน้าที่ในการมองดูสิ่งต่างๆนะคะ หูค่ะ หูทำหน้าที่ในการรับฟังนะคะ ส่วนปาก ปากทำหน้าที่ในการพูดสื่อสาร แล้วก็ยังทำหน้าที่ในการ รับประทานอาหารนั่นเองค่ะ นี่ก็คือตัวอย่างหน้าที่ของ อวัยวะที่อยู่ภายนอกนะคะ ต่อไปเรามาดูกันสิคะว่าถ้าเป็นอวัยวะภายในล่ะมีอะไรบ้าง เมื่อกี้พูดถึงในศีรษะของเราก็จะมีสมองใช่ไหมล่ะคะ สมองเนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการคิด หรือว่าประมวลผลต่างๆนะคะ ต่อไป กระเพาะอาหาร กระเพาะอาหารก็ทำหน้าที่ในการย่อยอาหาร หัวใจที่เต้นอยู่นี้นะคะทำหน้าที่ในการสูบฉีดเลือดนั่นเองค่ะ ทีนี้ร่างกายของเราเนี่ย มีอวัยวะเยอะแยะเลย แล้วก็แต่ละอวัยวะเนี่ยก็ทำหน้าที่ที่แตกต่างกัน แต่ว่าทุกอวัยวะเนี่ยสามารถทำงานร่วมกันได้นะคะ อย่างเช่นถ้าเราวิ่ง อวัยวะที่ทำงานร่วมกันมีทั้งมือและแขนที่แกว่ง มีขาเข่าแล้วก็เท้าที่ช่วยให้เราเนี่ยเคลื่อนที่ไปข้างหน้าหรือไปข้างหลังได้นั่นเองค่ะ พออวัยวะเนี่ยทำหน้าที่ต่างๆเยอะแยะแล้ว เราก็ต้องมีวิธีในการดูแลรักษาอวัยวะใช่ไหมล่ะคะ เมื่อกี้เนี่ยพูดถึงตาไปแล้ว ตาเนี่ยเราต้องดูแลรักษายังไงบ้างนะ ตาต้องดูแลรักษาก็คือถ้าเราอ่านหนังสือ เราต้องอ่านหนังสือในที่ที่มีแสงสว่างนะคะ หรือว่าใส่แว่นเพื่อป้องกันแสงจาก สิ่งของต่างๆ ถ้าหากเราเล่นมือถือหรือว่าดูทีวีนะคะ ต่อไปถ้าเป็นปากล่ะ เราจะดูแลปากของเรายังไง ในปากของเราเนี่ย มีฟันใช่ไหมล่ะคะ ดังนั้นเนี่ยเราต้องทำความสะอาดนะคะ โดยการแปรงฟันอย่างน้อยวันละ2 ครั้งนั่นเองค่ะ ก็คือตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นหรือก่อนนอนนั่นเองนะคะ นี่ก็คือการดูแลรักษาอวัยวะของเราค่ะ ทีนี้เมื่อเรารู้จักตัวเรากันไปแล้ว เราลองดูมองดูสิ่งของที่อยู่รอบๆตัวเราสิ จะมีอะไรเอ่ย สิ่งที่อยู่ใกล้เรานะคะ ก็คือ สัตว์นั่นเองนะคะ สัตว์ก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความสัมพันธ์กับชีวิตเราในทุกๆวันเลยนะคะ ทีนี้เรามารู้จักโครงสร้างภายนอกของสัตว์กันสิคะว่ามันมีอะไรบ้าง อย่างเช่นถ้าเป็นแมวค่ะ มีหู มีตา มีจมูก มีปาก และมีหางนะคะ รวมถึงอาจจะมีอย่างอื่นด้วยนะคะ คนและสัตว์เนี่ยมีอวัยวะที่เหมือนกันนะคะ หลายๆอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นตาหูจมูก หรือแม้กระทั่งอวัยวะภายในมีกระเพาะอาหารด้วยนะคะ ทีนี้มันก็จะมีความต่างกันนะคะ อย่างเช่น ถ้าต่างกันในเรื่องใดบ้าง แมว มีหาง คนมีหางไหม คนไม่มีหางนะคะ หรือว่าถ้าเทียบคนกับเป็ด เป็ดเนี่ยเขาจะมีอะไรเอ่ยในการเคลื่อนที่ เป็ดเขาจะมีปีกในการเคลื่อนที่นั่นเองนะคะ ซึ่งลักษณะเหล่านี้ค่ะ ก็คือเป็นลักษณะที่แตกต่างกันนะคะ เมื่อรู้จักตัวเราไปแล้ว รู้จักสัตว์ไปแล้ว สิ่งอะไรเอ่ยที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกสดชื่นมองแล้วแบบสบายใจมากเลย ใบให้ว่ามันเป็นสีเขียวๆ มันคือ ต้นไม้นั่นเองนะคะ หรือว่าพืชนั่นเองนะคะ เด็กๆอาจจะเรียกต้นไม้ดอกไม้นะคะ สิ่งเหล่านี้ก็คือพืชนั่นเองนะคะ พืชเนี่ย เป็น สิ่งมีชีวิตที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะ ทีนี้เรามารู้จักโครงสร้างภายนอกของพืชกันค่ะ โครงสร้างภายนอกของพืชได้แก่ ราก รากทำหน้าที่อะไรแล้วนะ รากทำหน้าที่ดูดน้ำแล้วก็อาหาร รากดูดน้ำ และอาหารผ่านไปส่วนของลำต้นนั่นเองลำต้นก็ทำหน้าที่ในการลำเลียงน้ำแล้วก็ลำเลียงสารอาหารจากรากไปลำต้น ต่อไปก็ไปเป็น กิ่ง ก้าน แล้วก็ใบ ใบทำหน้าที่ในการสังเคราะห์ด้วยแสงนั่นเองค่ะ นอกจากมีรากลำต้น ใบ พืชเนี่ยยังมีในส่วนของ ดอกนะคะ ซึ่งทำหน้าที่ในการล่อแมลงนะคะทำหน้าที่ในการล่อแมลง เพราะเขาเนี่ยมีสีสันที่สวยงามนะคะ เพื่อใช้ในการสืบพันธุ์นั่นเองนะคะ เมื่อมีดอกแล้ว ดอกเนี่ยมีการผสมพันธุ์ พอผสมพันธุ์เสร็จปุ๊บ ก็จะกลายไปเป็นผลหรือว่าลูกนั่นเองนะคะ ก็จะกลายเป็นผลหรือว่าลูก ภายในก็จะประกอบด้วยเมล็ด หน้าที่ของผลแล้วก็เมล็ดเนี่ยก็คือใช้ในการขยายพันธุ์นั่นเองนะคะ เพราะว่าอย่างเช่นถ้าเราต้องการปลูกมะเขือเทศเนี่ยเราก็นำเม็ดมะเขือเทศไปปลูกใช่ไหมล่ะคะ นี่ก็คือหน้าที่ของผลแล้วก็เมล็ดค่ะ จบกันไปแล้วค่ะสำหรับการทบทวนในเรื่องที่1นะคะ ก็คือตัวเรา สัตว์และพืชค่ะ ต่อไปมาดูในส่วนของอีกหัวข้อหนึ่งค่ะ ก็คือในส่วนของบริเวณที่พืชและสัตว์อาศัยอยู่ บริเวณที่พืชและสัตว์อาศัยอยู่เนี่ยมีมากมายหลายชนิดเลย วันก่อนเนี่ยเราได้ไปท่องเที่ยวกันด้วยจำได้ไหม บริเวณที่พืชและสัตว์อาศัยอยู่เนี่ยอาจจะอาศัยอยู่บนบก ในน้ำหรือแม้กระทั่งใต้ดินนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาลองดูกันสิคะว่าสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยทำไมเขาต้องอาศัยอยู่บนบก อยู่ในน้ำแล้วก็อยู่ใต้ดินนะคะ เพราะว่าสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยอาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมือนกันอย่างเช่นปลา ปลาเนี่ยอาศัยอยู่ในน้ำ ทำไมเขาต้องอาศัยอยู่ในน้ำ เพราะว่า เขาใช้น้ำ ใช้แหล่งน้ำเนี่ยในการ สืบพันธุ์เลี้ยงดูลูกอ่อน หาอาหารรวมถึงเป็นที่อยู่อาศัยของเขานั่นเองค่ะวัวอยู่ในทุ่งหญ้าวัวอยู่ในทุ่งหญ้ามันจะมีความสัมพันธ์ด้านใดคะแน่นอนวัวกินหญ้าก็คือเป็นความสัมพันธ์ด้านการหาอาหารนั่นเองค่ะรวมถึงถ้าหากเป็นนกล่ะนก ทำรังอยู่บนต้นไม้แสดงว่ามันเป็นความสัมพันธ์ในด้านแหล่งที่อยู่อาศัยนั่นเองนะคะหรือแม้กระทั่งใต้ดินเนี่ยมีไส้เดือนอยู่ใช่ไหมคะแสดงว่าใต้ดินเนี่ยเป็นที่อยู่อาศัยของ ไส้เดือนนั่นเองค่ะ ทีนี้แหล่งที่อยู่อาศัยเนี่ยมีทั้งแบบมีบนบกมีในน้ำมีใต้ดินนะคะในฐานะที่เราเป็นนักเรียนที่น่ารักของคุณครูแล้วก็เป็นคนที่ได้เรียนผ่านมาแล้วด้วยเนี่ยเราจะต้องช่วยกันในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะ เราจะอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมได้อย่างไรบ้างอย่างเช่นน้ำ ถ้าในเป็นบึงน้ำทะเลหรือว่าคลองน้ำตกเนี่ยเราจะช่วยกันในการที่จะไม่ทิ้งขยะไม่ปล่อยของที่เป็นอันตรายหรือของเสียลงแหล่งน้ำเพราะว่าถ้าหากเราปล่อยลงเนี่ยจะทำให้สัตว์น้ำหรือสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในนั้นเนี่ยเสียชีวิตหรือได้รับอันตรายนะคะ หรือแม้กระทั่งเราจะไม่ปล่อยควันพิษเข้าสู่ชั้นบรรยากาศใช่ไหมล่ะคะเพราะมันจะทำลายทั้งต้นไม้ทำลายสัตว์รวมถึงตัวเราด้วยนั่นเองนะคะนี่ก็คือการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะให้อยู่กับเราไปนานๆนั่นเองค่ะ การทบทวนเนื้อหาของครูอุนะคะมีคร่าวๆเพียงแค่นี้ค่ะแต่ว่าถ้าหากเด็กๆเนี่ยอยากฟังเยอะๆอีกนะคะก็สามารถเลื่อนกลับไปดูคลิปวิดีโอก่อนหน้าในแต่ละเรื่องได้เลยค่ะ เมื่อทบทวนเสร็จแล้วนะคะครูอุก็มีกิจกรรมมาให้เด็กๆได้ทำด้วยกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ กิจกรรมนะคะในหน้าที่ 86 นั่นเองค่ะครูอุอยากให้เด็กๆเนี่ยเปิดกันพร้อมๆกันไปเลยนะคะโดยในแต่ละกิจกรรมเนี่ยครูอุเนี่ยค่ะมีคำศัพท์ให้เด็กๆได้นำไปเลือกเติมนะคะอย่างเช่นค่ะ โอเคทีนี้ถ้าพร้อมแล้วครูอุขออ่านโจทย์นะคะโดย เหมือนเดิมค่ะให้เด็กๆเลือกคำจากด้านบนเนี่ยค่ะมาตอบลงในข้อความนะคะ ภาพที่1 ดูภาพแล้วตอบคำถามจากภาพคนกำลัง ทำอะไรอยู่นะจุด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  ปิ้ง แน่นอนแหละเด็กๆน่าจะตอบแล้วนะคะดังนั้นดูคำจากด้านบนค่ะ เลือกคำจากด้านบนลงมา ตอบนั่นเองนะคะ ต่อไปเขาต้องใช้อวัยวะในการทำกิจกรรมได้แก่ อวัยวะอะไรบ้างนะ มีคำศัพท์อยู่ด้านบนดึงมาเติมได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะการทำกิจกรรมนี้ใช้หรือไม่ใช้การทำงานร่วมกันของอวัยวะหมายความว่าใช้อวัยวะหลายๆอย่างเนี่ยทำงานร่วมกันไหมถ้าใช้ใส่เครื่องหมายถูกถ้าไม่ใช้ล่ะก็ใส่เครื่องหมายถูกในช่องที่ไม่ใช้นะคะเลือกได้ช่องเดียวนะคะโดย อวัยวะอะไรบ้างก็เหมือนเดิมเลยค่ะคำศัพท์อวัยวะจะอยู่ด้านบนนะคะ ทีนี้ ข้อที่2ค่ะจากภาพคนกำลังทำอะไรนะตึ๊ง ตึ๊ง น่าจะได้กันนะคะทีนี้ใช้อวัยวะอะไรบ้าง เลือกคำมาเติมได้เลยค่ะ การทำกิจกรรมนี้ ใช้หรือไม่ใช้นั่นเองนะคะคือใส่เครื่องหมายถูกในช่องที่ใช้หรือไม่ใช้การทำงานร่วมกันของอวัยวะดังนี้ค่ะ เด็กๆก็เลือกตอบได้เลยนะคะคนไหนที่ไม่ทันนะคะเขาสามารถกดหยุดวิดีโอได้เลยนะคะถ้าหากทันก็ไปต่อกันในหน้าที่87ค่ะหน้า87เนี่ยค่ะจะไม่มีคำศัพท์ให้แล้วเพราะว่าเขาบอกว่าข้อ2ขีดถูกในวงกลมของภาพ ที่เป็นการดูแลอวัยวะที่ถูกต้องขีดถูกในวงกลมของภาพที่เป็นการดูแลอวัยวะที่ถูกต้องหมายความว่าในภาพเนี่ยใครดูแลอวัยวะได้ถูกต้องก็ขีดถูกลงในวงกลมนั้นเลยนะคะภาพที่1อ่านว่าขยี้ตาแรงๆภาพที่2เปิดเพลงเสียงดังภาพที่3อาบน้ำสระผมภาพที่4แปรงฟันก่อนเข้านอนภาพที่5ใส่รองเท้าก่อนออกไปเตะบอลภาพที่6สั่งน้ำมูกแรงๆชิวๆแรงๆเลย ถ้าอันไหน เป็นการดูแลที่ถูกต้องย้ำอีกครั้งนึงใส่เครื่องหมายถูกนะคะอันนี้เลือกได้หลายหลายข้อเลยค่ะต่อไปข้อที่3ค่ะ บอกวิธีการดูแลรักษาอวัยวะต่างๆตามที่กำหนดมาพอสังเขปนะคะหมายถึงว่าให้เด็กๆเนี่ยบอกวิธีการดูแลรักษาอวัยวะมาทีนี้ไม่ต้องกังวลค่ะว่าเด็กๆจะเขียนยังไงเพราะครูอู้เนี่ยมีคำศัพท์ให้เด็กๆได้เลือกเติมเหมือนข้อที่1เลยค่ะ โอเคทีนี้เด็กๆสามารถเลือกคำด้านบนมาเติมได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นกิจกรรมหน้าสุดท้ายเลยค่ะก็คือหน้าที่88นั่นเองนะคะก็คือดูภาพแล้วระบุว่าเป็นอวัยวะ ใดของสัตว์และมีหน้าที่อะไร ดูภาพแล้วระบุว่าเป็นอวัยวะใดของสัตว์และมีหน้าที่อะไรนั่นเองค่ะ ทีนี้ไม่ต้องกลัวเหมือนเดิมค่ะว่าจะเขียนคำว่าอะไรและจะเขียนยังไง เพราะครูอุ๊บมีตัวอย่างของคำศัพท์แล้วก็การเขียนให้นะคะ เด็กๆเลือกคำแล้วก็ลงไปเติมได้เลยค่ะ ข้อที่ 1 อวัยวะในภาพคือจุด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 คืออะไรนะ ใช่ตาไหมนะ ใช่แขนหรือเปล่า ทีนี้มีหน้าที่อะไร ก็เลือกจากด้านบนมาเติมได้เลยค่ะ ต่อไปภาพที่ 2 คือภาพ เหมือนจะเป็นเสือเขาถ่ายถึงอะไรนะ ของเสือตรงนั้นน่ะ ต่อไปภาพที่ 3 ค่ะ ปิ้งปองปิ้งปอง ภาพที่ 4 ภาพที่ 4 เนี่ยเหมือนจะเป็นตัวปลานะคะ แล้วก็ถ่ายส่วนไหนของปลาล่ะ ต่อไปภาพที่ 5 ภาพที่ 5 เนี่ยแน่นอนเลยเป็นยีราฟแน่ๆ สีแบบนี้ใช่ไหมคะ ดังนั้นนี่คืออวัยวะส่วนใดนะคะ จากนั้นก็เติมหน้าที่ที่คู่กับอวัยวะที่อยู่ด้านบนนะคะ เสร็จกันไปแล้วค่ะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ เด็กๆคนไหนที่รู้สึกว่าครูพูดเร็วไปก็สามารถหยุดวิดีโอหรือว่าเลื่อนวิดีโอไปย้อนหลังนะคะ เพื่อไปดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้มีคำแนะนำว่าผู้ปกครองแต่ละท่านเนี่ยสามารถอ่านข้อความนะคะ ที่เป็นคำศัพท์ที่ครูให้มารวมถึงโจทย์ให้เด็กๆเพิ่มเติมได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ ขอให้เด็กๆสนุกกับการทำกิจกรรมนะคะ ครูจะรอดูนะคะ ฝากเด็กๆตั้งใจทำแล้วก็ครูเป็นกำลังใจให้ค่ะ สู้ๆค่ะ